เมื่อไหร่จะรักเชลยใจตอนที่25เมื่อทาอินกลับไปถึงเกาะปีศาจก็ถูกผู้เป็นแม่ซักไซ้ไล่เลียงถามจนเยอะแยะไปหมดแต่เขาก็ไม่ยอมพูดอะไรทั้งสิ้นเพราะรู้ดีว่ามินมาอาจจะเล่าบางส่วนให้แม่เขาได้รับรู้แล้วและนั่นมันทำให้ทาอิน โมโหมากแต่ก็ต้องเก็บซ่อน มันไว้ในใจและไม่แสดงออกมาให้ผู้เป็นแม่เห็นเขาได้แต่ยิ้มออกมาให้ผู้เป็นแม่ เอาเป็นว่าต่อไปนี้ผมจะทำตามแม่ทุกอย่างแล้วครับ แม่ว่าไงผมก็ว่าอย่างนั้น ถ้างั้นฉันจะให้แก แต่งงาน ครับแต่งงานแต่งก็แต่งครับ ทาอินพูดมันทำให้มินมาถึงกับอึ้งและแทบไม่เชื่อหูไม่คิดว่าทาอินจะยอมอะไรง่ายๆขนาดนี้และที่ยากไปกว่านั้นก็คือทาอินตอบตกลงและแถมที่จะแต่งงานภายในวันสองวันและเร็วที่สุด มันทำให้เขาไม่สามารถขัดขวางหรือกำจัดหญิงสาวที่จะมาแต่งงาน กับทาอินได้ ผู้เป็นแม่ถึงกับยิ้มเมื่อทาอินตอบตกลงเธอจึงไม่คิดที่จะถามไถ่เรื่องเมื่อครู่นี้อีก ทาอินเดินออกมาจากบ้านของแม่และตรงมาที่พำนักของตัวเองและกำลังเตรียมตัวเข้าสมาธิแต่มินมาก็เข้ามาในห้อง พร้อมกับเอ่ยขึ้นทำไมนายถึงยอมไม่ง่าย แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ นายควรดีใจนะที่ฉันจะได้แต่งงานสักทีนายเองก็ไม่อยากให้ฉันเจอกับเต๋อไม่ใช่เหรอ มันก็ใช่แต่นายก็ไม่ควรแต่งงานกับใคร ทำไมจะแต่งไม่ได้ ก็นายไม่ได้ชอบผู้หญิงมินมาเอ่ยขึ้น อย่ามาสู่รู้เรื่องของฉันดีกว่าว่าแต่นายเถอะต่อไปนี้ไม่ต้องมายุ่งกับฉันไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉัน และ ฉันรู้ดีว่านายเป็นคนบอกแม่ฉันทั้งหมดไม่ใช่แม่ฉันคาดคั้นถามนายแน่นอน มินมาได้แต่ทำหน้าเศร้าๆให้ทาอินเชื่อว่าเขาถูกแม่ของทาอินบังคับจริงๆแต่ดูเหมือนทาอินจะไม่เชื่อ นายไม่เชื่อฉันเหรอ ฉันถูกแม่นายบังคับแม่นายมาหานายที่นี่แล้วไม่เจอคาดคั้นถามกับฉัน จะให้ฉันบอกไม่รู้ได้ยังไง ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าถ้านายไม่แอบตามฉันไปหรือว่าเฝ้าดูพฤติกรรมฉันจะรู้ได้ไหมว่าฉันไปไหนมาไหนบ้าง คือฉันไม่ได้ตั้งใจแอบดูนายนะเพียงแต่ว่าฉันก็ ถ้านายไม่รู้แล้วจะบอกแม่ฉันได้ยังไงแสดงว่านายก็แอบตามฉันเหมือนกัน ขอโทษทาอินยกโทษให้ฉันนะฉันผิดไปแล้ว ต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำอะไรอย่างนี้อีกแล้ว มันก็คงไม่มีวันหรอกเพราะฉันจะแต่งงานแล้ว และอีกอย่างหนึ่งนายก็ควรดีใจในงานแต่งงานของฉันนะ อย่างน้อยๆการแต่งงานของฉันก็ไม่ทำให้แม่มายุ่งกับฉันอีก เอาล่ะนายออกไปได้แล้ว ฉันจะทำสมาธิ แต่นายจะแต่งงานไม่ได้นะ ทำไมจะแต่งไม่ได้ฉันบอกให้ออกไป ก่อนที่ฉันจะเรียกใครมาลากออกไป ทาอินเอ่ยขึ้นอย่างไร้เยื่อใยมันทำให้มินมาจำใจต้องเดินออกไปจากห้อง แล้วเขาก็ร้องไห้ออกมา เขารู้สึกเสียใจมากและไม่คิดว่าการกระทำของตัวเองมันจะให้ทำให้ทาอินมีภรรยาและแต่งงานไป ซึ่งเขาตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าหญิงสาวคนไหนที่จะตกเป็นภรรยาของทาอิน มันทำให้เขาทำใจไม่ได้กลับมาที่ห้องพร้อมกับอาละวาด บอกเลยว่าตอนนี้เขาเสียใจและช้ำใจสุดๆและงานแต่งงานของทาอินก็เริ่มขึ้นในอีก2 วันต่อมาหญิงสาวที่ชื่อว่า ฟ้าดาวเธอเป็นหญิงสาวภายในเกาะนั้นซึ่งเป็นหลานห่างๆของทาอินนั่นเองและสองคนนั่นกำลังเตรียมตัวแต่งงานกัน มันทำให้ทาอินถึงกับกั้นน้ำตาเอาไว้แทบไม่อยู่ เมื่อเห็นเขาทั้งสองกำลังเข้าห้องหอกัน และเรือนที่ว่านั่นก็เป็นเรือนของทาอินที่ไว้ทำสมาธิ และพักผ่อนหย่อนใจ และเขาก็ไม่อยากให้ใครมารบกวนคืนนั้นทาอินเข้าหอกับหญิงสาวที่ชื่อว่าซอยฟ้า บอกเลยว่ามินมาแอบดูตลอดและเห็นว่าทาอินมีความสัมพันธ์กับหญิงสาวจริงๆและไม่ใช่ทาอินที่แอบดูอย่างเดียว แม้แต่มะแม่ผู้เป็นแม่เธอก็ยิ้มออกมาเพราะเธอต้องการมีทายาทสืบต่อ และเธอดีใจมากที่ทาอินมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับหญิงสาวที่เธอจัดหาให้ ก่อนที่เธอจะเดินออกมาจากบ้านหลังนั้นก็เหลือบเห็นมินมา ที่ยืนอยู่หน้าบ้านทำหน้าเศร้าๆมินมายังไม่กลับอีกเหรอ ครับ กำลังจะกลับแล้ว ขอบใจทุกเรื่องนะที่นายดูแลทาอินเป็นอย่างดี ถ้าไม่ได้นาย บอกฉันเรื่องเด็กคนเมืองคนนั้นป่านนี้ทาอินคงไม่ยอมแต่งงานง่ายๆแน่ ขอบใจมากๆมะแม่ยิ้มเล็กน้อยเพราะเขารู้ดีว่ามินมาก็ชอบทาอินเช่นกัน และเธอก็ไม่คิดจะขวางหรือห้ามอะไรเพราะรู้ว่าทาอินไม่ได้ชอบมินมา และมินมา ก็ยังมีประโยชน์ต่อเธออยู่บ้าง มันทำให้เธอนิ่งเฉยทำราวกับว่าไม่เคยรับรู้ความรู้สึกของมินมา มินมายืนร้องไห้อยู่ตรงนั้นโดยที่ไม่ยอมไปไหน เฝ้าดูแม้ถึงรู้ว่ามันจะเจ็บและมันก็เจ็บมาก แต่นั่นมันไม่ได้ทำให้มินมา รักทาอินน้อยลงเลยในวันรุ่งเช้าเขาไปที่บ้านของทาอินและพบว่าทั้งสองยังอยู่ในห้องและยังไม่ยอมออกมาจึงเคาะประตูรัวๆทาอินมาเปิดประตูด้วยความโมโห และมองร่างของมินมา ที่มีหน้าตาค่อนข้างจะบวมๆเหมือนผ่านการร้องไห้มาอย่างหนัก มีอะไร คือฉันจะมาดูเห็นว่าสายแล้วนายยังไม่ออกมาก็เลยห่วง ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันมีเมียแล้วเมียฉันนอนอยู่นั่น เมียฉันดูแลอยู่ คือ ออกไปได้แล้ว มาทำไมกัน ฉันต้องการอยู่กับเมียฉันตามลำพัง ทาอินเอ่ยขึ้นมันทำให้เขาเจ็บมาก เจ็บจนถึงที่สุด และนั่นมันทำให้มินมาวิ่งร้องไห้ออกไปสร้อยฟ้าเมื่อเห็นมินมามา เธอจึงเดินมาแต่ว่าก็ไม่ทันแล้ว เพราะเขาเห็นหลังไวๆของมินมาที่วิ่งออกไป มินมามาเหรอ ทำไมถึงต้องพูดแรงๆอย่างนั้นกับมินมาด้วยล่ะ ได้ยินเหรอว่าคุยอะไรกัน ไม่ได้ยินหรอก ได้ยินแค่เสียงดังๆเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรหรอก เขาก็แค่มาตามน่ะ เดี๋ยวเราต้องไปที่เรือนของแม่กัน เตรียมตัวนะ จ้ะ สร้อยฟ้ายิ้มให้กับชายหนุ่ม เธอหลงรักทาอินมานานแล้ว บอกเลยว่าทาอินคือผู้ชายที่เธอรักมาก และไม่คิดไม่ฝันว่าเธอจะได้เป็นภรรยาของเขา ทั้งสองเตรียมตัวมาหามาแม่ มันทำให้มาแม่ดีใจมาก เพราะหลังจากคืนนั้นมาแม่ก็ให้สร้อยฟ้ามาอยู่กับเธอ ทำให้สร้อยฟ้าถึงกับอึ้ง มองหน้าแม่สามี เธอไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเธอถึงอยู่ร่วมกับทาอินไม่ได้ แต่มันทำให้เธอไม่สามารถพูดอะไรได้อีก ได้แต่รับฟังคำสั่งของมะแม่ ส่วนทาอินยิ้มที่มุมปากก่อนจะเดินออกไปจากบ้าน สร้อยฟ้าได้แต่มองตามทาอินไป ด้วยความรัก บอกเลยว่าเธออยากจะไปร่วมหอกับทาอินและอยู่ด้วยกันตามลำพัง แต่ทำไมมะแม่ถึงได้แยกเขาออกจากทาอิน เอาละ ต่อไปนี้ต้องดูแลตัวเองดีๆ เดินเหินให้ระวังด้วย รู้ไหมสร้อยฟ้า จ้ะแม่ แต่ทำไมถึงไม่ให้ฉันไปอยู่กับพี่ทาอินละจ๊ะ สร้อยฟ้าเอ่ยขึ้นกับมะแม่ มะแม่ยิ้มเล็กน้อย จะไปอยู่ได้ยังไง ทาอินต้องนั่งสมาธิทุกวัน ไปอยู่ที่นั่นก็รบกวนเขาเปล่าๆ รออยู่ที่นี่แหละ แล้วทาอินจะมาหาเธอเอง ไม่ต้องกลัวหรอก ยังไงยังไงเขาก็ไม่ไปไหนหรอก จ้ะแม่ พูดจบมาแม่ก็ให้คนพาสร้อยฟ้าไปยังที่พัก เพราะเธอต้องดูแลสร้อยฟ้าเป็นอย่างดี ในฐานะผู้จะให้กำเนิดทายาทของเธอ ส่วนทาอินกลับมาถึงบ้าน มินมาก็มาดักรอ บอกเลยว่าเขาต้องการคุยกับทาอินและปรับความเข้าใจกัน ทาอินก็ยิ้มออกมาอย่างเจ้าเล่ห์ เขารู้ว่าม้าแม่รักเขามาก แต่ม้าแม่ก็ยังกล้าทำกับเขาได้ขนาดนี้ และต่อไปม้าแม่ก็จะทำแบบนี้ไม่ได้แล้ว เพราะผู้เป็นแม่ของเขาได้ในสิ่งที่ต้องการ นั่นก็คือทายาท จากนั้นแม่ของเขาก็จะไม่มายุ่งกับเขาอีก ซึ่งในข้อนี้ม้าแม่ไม่มีทางได้รับรู้ เพราะเขากับแม่ได้ตกลงกันไว้ ซึ่งนั่นเป็นข้อตกลงของคนทั้งสองที่ไม่มีคนอื่นได้รับรู้เลย ทำไมนายถึงไม่พาสร้อยฟ้ามาอยู่ที่นี่ แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ เปล่า ฉันก็แค่สงสัย มินมายิ้มออกมาเพราะรู้สึกว่าถ้าสร้อยฟ้าไม่ได้อยู่ที่นี่ก็แสดงว่าทาอินไม่แต่งใจแต่งงานกับเธอ และนั่นมันทำให้ทาอิน ไม่ได้รักเธอที่แต่งงานก็เพราะจำใจ แสดงว่าอีกไม่นานสองคนนี้ต้องเลิกกันแน่ๆ มินมาได้แต่แอบยิ้มอยู่ในใจ เอาละมีธุระอะไร ฉันก็มาขอโทษนายไง ฉันยกโทษให้ ต่อไปนี้ก็ต่างคนต่างอยู่ ไม่ได้นะ เราเป็นเพื่อนกัน นายก็รู้ว่าฉันรักนายมากแค่ไหน รักเหรอ รักแล้วก็ทำกันแบบนี้เหรอ ฉันมีเมียแล้ว เข้าใจไหมว่าฉันมีเมียแล้ว ถ้าอินเอ่ยย้ำๆมันทำให้มินมาเจ็บ เจ็บอีกแล้ว และเขาก็ยังนั่งอยู่ในบ้านของทาอินไม่ยอมไปไหน มันทำให้ทาอินรู้สึกโมโหมากเมื่อเมียนมามานั่งเฝ้าเขาทั้งวัน จนเขาไม่มีสมาธิจะทำอะไรเลย พอตกเย็นทาอินก็ออกจากบ้านของเขา มาที่เรือนของแม่ มันทำให้มินมาถึงกับน้ำตาคลอ นายจะไปไหน ฉันก็จะไปหาเมียฉันนะสิ ฉันไม่ได้นอนที่นี่ซะหน่อย อะไรนะ แล้วทำไม นายถึงให้สร้อยฟ้าไปอยู่ที่เรือนนั้น อยู่ที่เรือนนี้มันมีแต่ฉันคนเดียว ไม่มีใครดูแลสร้อยฟ้า เมียฉันจะไม่ปลอดภัย คำพูดแบบนี้มันทำให้มินมา ถึงกับสะอึก นี่เขากำลังหมายถึงเรา กลัวว่าเราจะทำอะไรสร้อยฟ้าอย่างนั้นเหรอ เอาละนายกลับไปได้แล้ว อยู่ที่นี่มันก็ไม่มีประโยชน์หรอก หรือจะอยู่ก็ได้นะเฝ้าบ้านฉันด้วย ทาอินพูดพร้อมกับเดินออกไปจากบ้าน บอกเลยว่าเขาต้องเข้าหอกับสร้อยฟ้าถึง 3-4 คืน เพื่อให้เธอได้กำเนิดทายาทสมใจของแม่ของเขา และนั่นมันทำให้มินมา รู้แล้วว่าเหตุผลที่แท้จริงที่เขาแยกบ้านกับสร้อยฟ้านั่นก็คือ อยากให้มาแม่ดูแลสร้อยฟ้า นี่เขามีใจให้สร้อยฟ้าอย่างนั้นเหรอ ซึ่งนั่นมันทำให้มินมายอมไม่ได้ ทั้งด้านเต๋อรู้สึกตัวขึ้นมาตอนนี้ เขามองไม่เห็นแม็ก แม็กไม่ได้นอนอยู่ด้วยกัน และนี่มันก็สายมากแล้ว เขาจึงลุกพรวดพราดแต่งตัวและเดินออกมาจากห้อง เห็นเอียน กำลังจัดเตรียมอาหารอยู่ แม็กไปไหนล่ะ ออกไปพบลูกค้ากับพี่แซมและพี่โจแล้วครับ ฮะ อะไรนะ ทำไมเขาถึงไม่รอฉัน เห็นคุณแม็กบอกว่า เขารีบนะครับ แล้วคุณก็ยังนอนอยู่ เหรอ เฮ้ยแย่จัง วันนี้ฉันคงไม่ได้ทำงานอีกแล้วสิ เป็นไปได้ไงอ่ะ ทำไมเขาถึงไม่รอฉันเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ น่าจะกลับกันเย็นๆ เหรอ โอ้เซ็งเลย เราอยู่ว่างๆทำอะไรกันดีละเอียน แล้วลีไปไหน ไปด้วยกันเหรอ พี่ลีกลับเกาะไปแล้วครับ คุณพี่สันมารับ ฮะ ไปกันหมดเลย เหลือเราแค่สองคน ทำอะไรดีล่ะ หรือว่าออกไปเดินเล่นข้างนอก ไปไม่ได้ครับ คุณแม็กสั่งไว้ไม่ให้คุณดื้อออกไปไหนครับ อะไรกัน ไม่ให้ออกไปไหนเหรอ ครับ เมื่อคืนนี้คุณแม็กโมโหมากเลย ตอนที่เห็นคุณ ดื่มหนักขนาดนั้น แล้วแถม เมื่อกี้ เอ้ย ไม่ใช่ เมื่อเช้า บอกว่าคุณมีน้ำหอมติดตัวมาด้วย น้ำหอม น้ำหอมอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้หรอกครับ รู้แต่ว่าเจ้านายโมโหมาก แล้วคุณแซมกับคุณโจก็ไม่กล้าพูดอะไรด้วยครับ ยังไงคืนนี้ถ้าคุณแม็กกลับมาแล้ว คุณดื้อก็อธิบายให้เข้าใจดีกว่านะครับ ผมกลัวว่าจะเกิดเรื่อง ได้สิ แต่วันนี้เราต้องอยู่บ้านแบบเหงาๆเหรอ ไม่เหงาหรอกครับ คุณแม็กห้ามไม่ให้คุณดื้อออกจากบ้าน แต่ผมออกได้นี่ครับ จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นเราก็ ดื่มกันดีกว่านะครับ เอียนเอ่ยขึ้นและยิ้ม มันทำให้เต๋อยิ้มแห้งๆ จะดีเหรอเอียน ดีสิครับ ดื่มอยู่ในบ้าน แถมยัง ไม่ได้ไปไหน คุณแม็กคงไม่ว่าหรอกครับ อ่ะ ตกลงตามนี้ หลังจากนั้นเอียนก็ออกไปจากบ้าน และปล่อยให้เต๋ออยู่ภายในบ้านคนเดียว และนั่นมันทำให้เต๋อได้พบกับจุกอีกครั้งหนึ่ง เต๋อรู้สึกแปลกใจมากเมื่อมีจุกเข้ามาอยู่ในบ้าน มาได้ไงเนี่ย มากับใคร มาคนเดียว มาคนเดียว แล้วมาได้ยังไง เราไม่ได้อยู่ที่เกาะเหรอ อยู่ แต่ก็มาหา เป็นห่วง เมื่อคืนพี่ชายเกือบแย่แล้วรู้ไหม ทีหลังอ่ะ อยู่ใกล้ๆแม็กเอาไว้นะ แม็กเขาดูแลพี่ชายได้ เมื่อคืนนี้เหรอ จำไม่ได้แฮะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย เต๋อพยายามนึก แต่เขาก็นึกเรื่องราวเมื่อคืนนี้ไม่ออกเลย ช่างมันเถอะ ในเมื่อพี่ชายคิดไม่ออกก็ไม่ต้องคิดหรอก จุกมาบอกแค่นี้แหละ ไปแล้วนะ เดี๋ยวสิจุก เต๋อวิ่งตามจุกมาติดๆ แต่แล้วเมื่อวิ่งมาถึงหน้าบ้าน จุกก็ได้หายไป ราวกับว่าเดินผ่านทะลุกำแพง ไปได้อย่างนั้น มันทำให้เขารู้สึกสงสัย ทำไมไวจัง เอ้ย เป็นไปไม่ได้หรอกที่คนเราจะเดินทะลุกำแพงได้ ต้องไปซ่อนที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เดินหาสักหน่อยกันแล้วกัน เต๋อพึมพำกับตัวเอง พร้อมกับเดินหาจุกไปรอบๆบ้าน แต่แล้วมันก็ไม่มีจนกระทั่งเอียนกลับมา หาอะไรครับคุณตื้อ ก็หาจุกนะสิ ฮะ จุกเหรอครับ มาที่นี่เหรอ แต่ไม่รู้ตอนนี้ไปไหนแล้ว เอียนถึงกับขนลุกบอกเลยว่าเขา เริ่มที่จะกลัวจุกแล้ว จุกดูเหมือนไม่ใช่คนแต่เขาก็ไม่อยากเอ่ยให้เต๋อรู้เพราะกลัวว่าเต๋อจะกลัวแบบเขา น่าจะไปแล้วมั้งครับ ฉันกะว่าจะคุยด้วยสักหน่อยเถอะอยู่ดีๆก็บอกว่ากลับก็กลับไปซะอย่างนั้นออกไปตรงไหนก็ไม่รู้ ถ้าอย่างนั้นเราเข้าบ้านกันดีกว่านะครับ ในเมื่อเด็กนั่นบอกว่าจะกลับก็คงไปแล้วครับไม่ต้องห่วงหรอก สองคนย้อนกลับเข้ามาในบ้าน และนั่งดื่มกันจนเย็นและแม็กก็ยังไม่กลับ ทำไมพวกเขายังไม่กลับกันอีกล่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ให้ผมโทรตามไหมครับ ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเขาจะหาว่าฉันวุ่นวายกับงานของเขา ไม่หรอกครับคุณแม็กอ่ะจะดีใจซะมากกว่าที่คุณดื้อเป็นห่วง อย่าเลยเดี๋ยวเขาก็จะหาว่าฉัน ยุ่งกับเขามากเกินไป สองคนนั่งดื่มกันจนดึกบอกเลยว่าตั้งหน้าตั้งตารอแม็ก และเขาก็ได้สั่งอาหารมารอแม็กอีกด้วย พอแม็กกลับมาด้วยสีหน้าที่ยุ่งเหยิงบอกเลยว่า เขายังรู้สึกโกรธเต๋อตั้งแต่เรื่องเมื่อคืนได้กลิ่นน้ำหอมจากตัวของเต๋อซึ่งมันเป็นกลิ่นที่ผู้ชายน่าจะใช้กัน เป็นไงบ้างเหนื่อยหรือเปล่า เต๋อเดินเข้าไปใกล้พร้อมกับจับแขนของแม็ก แม็กก็มองนิดนึงก่อนจะทำหน้าเรียบเฉย ก็เหนื่อยเหมือนกัน จะกินข้าวเลยไหมวันนี้เตรียมอาหารไว้แล้วไปกินข้าวกันพี่แซมพี่โจ เต๋อเอ่ยพร้อมกับคล้องแขนของแม็กมาที่ห้องอาหาร แล้วพากันนั่งลงบอกเลยว่าอาหารมีอยู่เต็มโต๊ะ แม่รู้สึกดีขึ้นเล็กน้อยจากการเอาใจใส่ของเต๋อแต่บอกเลยว่าตอนนี้เขาได้กลิ่นเครื่องดื่มมาจากตัวของเต๋อและเอียน มันทำให้เขารู้สึกหน้าตึงเล็กน้อยนั่นก็คือรู้สึกไม่พอใจ เต๋อดูเหมือนจะดื่มหนักมากและช่วงนี้ก็ดื่มบ่อยซึ่งเขาไม่ชอบเอาซะเลย เป็นไงอาหารอร่อยไหม เตรียมไว้คุณโดยเฉพาะเลยนะ เต๋อเอ่ยขึ้นและยิ้มตักอาหารให้กับแม็ก แม็กก็ยังทำหน้าเฉยๆ ไม่แสดงออกถึงอาการดีใจหรือเสียใจอะไรทั้งนั้น มันทำให้เต๋อถึง รู้สึกหมั่นไส้ในใจเล็กน้อยนี่เขาอุตส่าห์พยายามเอาอกเอาใจทุกอย่างแล้วแม็กก็ยังทำท่าแบบนี้ใส่อีก ซึ่งเขาเองก็รู้ตัวเลยว่าผิด แล้วก็รู้ด้วยว่าแม็กจะไม่ยอมหายโกรธเขาง่ายๆอาหารพวกนี้คุณดื้อทำเองเลยเหรอ โจ้แอบกระซิบกับเอียนเอียนพยักหน้าเล็กน้อย ก็ไม่เชิงหรอกพี่ แค่สั่งเองและจ่ายเงินกับมือต่างหากล่ะ แล้วสองคนก็พากันหัวเราะคิกคักแน่นอนว่าแม็กได้ยินทุกคำ และรู้สึกไม่พอใจทำให้เขาลุกพรวดพราด ออกจากโต๊ะอาหารไปเต๋อได้แต่ทำหน้างง ตามไปสิครับสงสัยจะได้ยินที่ผมคุยกับพี่โจเมื่อกี้ว่าคุณดื้อสั่งอาหารนี้มาไม่ได้ทำเอง อะไรนะไม่ได้ทำเองก็ผิดด้วยเหรอ ใครจะไปทำเป็นอุตส่าห์เอาใจขนาดนี้ได้ยัง เออ นั่นแหละครับ คุณดื้อ ตามไปง้อคุณแม็กหน่อยนะครับ ไม่งั้นเกิดเรื่องใหญ่แน่ๆ อืม